ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ คว้านมือหมุนนะครับ หรือว่ารอกมือหมุน นะครับ ยี่ห้อ MARATHON นะครับ ก็มาดูภายในกล่องกันครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น สามารถยกน้ำหนักได้ถึง 540 กิโลกรัมนะครับ หรือประมาณ 1,200 ปอนด์ นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ นะอุปกรณ์ในกล่องก็มีเท่านี้เองนะครับ ไม่มีอะไรละ นะรุ่นนี้จะเป็นรุ่น นะครับ เป็นรุ่นนี้นะครับ FDC 1200 นะครับ อุปกรณ์ในกล่องก็จะมี ที่หมุนนะครับ คว้านนะครับ แล้วก็ ตัวรอก นะครับ ตัวรอกก็จะประมาณนี้เลย นะครับ ยี่ห้อ MARATHON นะครับ ยกน้ำหนักได้ 540 กิโลนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง นะครับ ตัวนี้ สลิงนี่ 4.5 มิลลิเมตรนะครับ สายสลิงยาว 8 เมตรนะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เราก็เอามาใส่ อันนี้กัน อันนี้จะเป็น ประแจเบอร์ 19 นะครับ วิธีการใส่ประกับนะครับ ก็ ไม่รู้นะแต่ผมจะใส่แบบนี้นะครับ เอาตัวนี้คว่ำลงไปนะครับ คว่ำลงไปลักษณะนี้นะครับ กลไกนะครับ ก็จะมีตัว นะครับ ตัวล็อก นะครับ ถ้า ไขเดินหน้านะครับ ก็ล็อก อันนี้ถอยหลัง นะครับ อันนี้เดินหน้านะครับ เดินหน้าก็สามารถหมุนเดินหน้าได้ คว้านขึ้นนะครับ แต่จะถอยหลังไม่ได้ นะครับ ประมาณนี้ หรือว่าปรับไว้ตรงกลาง นะครับ ปรับไว้ตรงกลางลักษณะนี้ นะครับ ก็จะเป็นการฟรีนะครับ ปรับไว้ตรงกลางนะครับ จะฟรี นะครับ จะฟรีเลยนะครับหมุนเข้าถอยหลังได้ นะครับ สายยาว 8 เมตร นะครับ สายสลิงยาว 8 เมตร ยี่ห้อ MARATHON นะครับ 1,200 ปอนด์นะครับ ตรงนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปลองติดตั้งกันดูครับ ก็ง่ายๆแค่นี้เอง นะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวก็จะไขให้แน่นเลย นะครับ ประมาณนี้ ครับ ก็เดี๋ยวไปลองติดตั้งกันดูครับ ครับก่อนไปติดตั้งนะครับก็ ลักษณะการใช้งานของผมนะครับเมื่อกี้ไปดูสถานที่แล้วไปดูหน้างานแล้วนะครับ ก็คือมันต้อง ของผมจะต้องติดห้อยลงแบบนี้ครับ ต้องติดหงายขึ้นแบบนี้นะครับเราจะไปคว้านเรือนะครับก็คือลักษณะมันต้องหมุนทางด้านนี้ นะครับอันนี้ผมไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนมาเป็นฝั่งนี้ได้ไหม นะครับก็เดี๋ยวมาลองรื้อกันดู ก็เดี๋ยวถอดเลยนะครับ อันนี้จะเป็นประแจเบอร์17นะครับ ทางนี้มันฟรี ก็ ยังไม่ทันใช้งานครับรื้อก่อนนะครับ <coughs> มีบูทมาให้ด้วยนะบูท ตรงนี้8 เมตร ก็ไม่รู้จะเปลี่ยนข้างได้หรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวผมถอดออกเลย สลิงก็ นิ่มดีครับ แต่มันจะดิด แต่คราวนี้พอถอดออกมานะครับผมมาสังเกตอย่างหนึ่งแกนตรงนี้เล็กมากเลยนะครับอาจจะด้วยเพราะว่า จะได้ไม่ต้องกินแรงมากนะครับ แต่เรือผมไม่หนักเท่าไหร่เดี๋ยว คงจะต้องทำตัวแกนตรงนี้ให้ใหญ่ขึ้น นะครับทำแกนตัวนี้ให้ใหญ่ขึ้น นะตัวนี้เขาเชื่อมติดมาเลยนะครับ อันนี้เขาใช้ขัดไปขัดมาแค่นี้เอง นะครับ อันนี้เริ่มแตกแล้ว นะครับ ก็เดี๋ยวลองมาย้ายฝั่งกันดู จะย้ายได้ไหมเหมือนจะย้ายไม่ได้ อ๋อย้ายได้ครับ ต้องเอาตัวนี้ออก หลักการเขาก็แค่นี้ครับไม่มีอะไรยาก ถอยหลังไม่ได้ อันนี้ถอยหลัง แต่เดินหน้าไม่ได้นะ ก็เป็นเฟืองลักษณะมาขัด นะครับมาขัดแค่นี้เอง ก็เดี๋ยวมาลองถอดกันดูครับอันนี้น่าจะเบอร์10ก็ใส่มารวมๆนะไม่ได้ใส่อะไรแน่นนะครับ นะครับเดี๋ยวมาลองถอดกันดูครับ แน่นมากครับตรงนี้ เดี๋ยวผมลองหาวิธีเอาออกก่อนนะครับตัวนี้ แน่นจริงๆครับตัวนี้ ไม่มีแหวนให้ด้วย นะครับ ไม่มีแหวนถอดด้วย ครับเดี๋ยวผมลองถอดดูครับเดี๋ยวประกอบเสร็จแล้วมา รีวิวอีกทีหนึ่ง นะครับเดี๋ยวผมถอดไอ้ตัวนี้ออกก่อน ครับเป็นชิ้นๆแล้วครับตอนนี้ อันนี้เดี๋ยวย้าย ลองดูก่อนนะครับ อันนี้ย้ายมาฝั่งนี้อ่ะ เดี๋ยวผมถอดตัวนี้ออกก่อนดีกว่า ครับก็ตอนนี้ก็หลุดแล้วนะครับ หลุดแล้ว นะครับ ต้องใช้ เหล็กปลายแหลมนะครับในการงัดออกมานะตอนนี้ก็ถอดได้แล้วครับ ง่ายๆแค่นี้เองนะครับก็เหลือแต่ตัวเปล่าแล้วตอนนี้ไม่มีอะไรละ นะ นะผมจะก็เปลี่ยนจาก ขวามาซ้ายนะครับ ซ้ายมาขวา นะครับเพราะว่าผมต้องการหมุนด้านนี้ นะครับก็เดี๋ยวล็อก
อ้าวเอารถเข้ามาตรงนี้อีกแล้ว โธ่
นะครับก็เรียบร้อย เดี๋ยวจะระบีทาสักหน่อย นะครับอันนี้จะระบี เพื่อความลื่นนะครับ สนิมกินนะเพิ่งซื้อมาใหม่ๆ
เดี๋ยวโยกสิ มึงตั้งพักเก้าอี้อยู่มันไม่เสมอมึงก็จะเอาให้เสมอ
ก็เรียบร้อยครับ ต่อมาก็จะ ทดสอบกับ ตัวนี้ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะผมลองดูนะครับ สำเร็จนะครับได้เหมือนกันนะครับ
เสาไฟ
ฟันเฟืองก็ไม่มีปัญหาอะไร เนี่ยแต่ประเด็นตรงนี้แกนตรงนี้เล็กมากเลยนะเดี๋ยวผมอาจจะต้องทำให้มันใหญ่
แล้วก็มันเสียผลประโยชน์ก็ต้องรับผิดชอบ
แล้วก็เดี๋ยวตัวนี้
หาทาง ทางนู้นดีไหม เกิดมาที หนูบอกทีแล้วเสาไฟอ่ะมันล้ม ตรงนั้นเขาก็ปลูกล้มไปแล้วก็ คนทำงานเขาก็จะหนี ท้อง ที่ก่อนเราค่อยอะไรนะ มะม่วงเบามันล้มไปเขาบอก ล้มทับมะม่วงรู้มันพูดสิ บอกงั้นก็เดินไป นั่นตัดไปเรียบร้อยแล้ว
ก็ได้เหมือนกันนะ
ล้มทับ ต้นนู้นน่ะเสาไฟมันล้มทับมะม่วงนะ ที่เขาจ้างคนตัดไปเรียบร้อยแล้ว โอ้เขาก็เลย ฮะ
ฝั่งนู้นกิ่งมะม่วงต้นนู้นไม่มีไม่ตัดดันมาฝั่ง
เขาบอกงั้นก็ต้องหาทาง ให้ไม่มีปัญหาแล้วค่อย โอ้โห
โอเคครับก็
ทางที่ดีกว่า
น่าจะได้ผลนะครับ
เดี๋ยวพอมีปัญหามันก็คนตายแล้วจะมีปัญหา อะไรที่ว่า
ได้อย่างที่ต้องการนะครับ ผมจะใช้วิธีการห้อยนะตัวนี้
ไม่ได้ภาค เยี่ยม
แต่สปริงตัวนี้อาจจะต้องเจาะรูตรงนี้หน่อย นะครับเจาะรูตรงนี้นิดนึง
เบียร์เรา
นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ล็อกอะไรนะครับอันนี้ถ่ายไว้ ลองทดสอบดูเฉย
หาไม่ได้
อ๋อถ้ามองหา
ครับ ตอนนี้ผมก็ ย้ายที่ควงนะครับ ที่คว้านนะครับ มาอยู่ทางด้านซ้ายมือแล้วนะครับ จากปกติเราจะควงซีกด้านขวานะครับ ก็ย้ายมาเป็นซีกซ้ายนะครับ แล้วก็ ตัวนี้แกนมันเล็กมากนะครับ ผมก็เลยใช้แป๊บ นะครับเหล็กแป๊บขนาด1 นิ้วครึ่ง นะครับ อาจจะเชื่อมไม่ค่อยสวยนะครับ ก็ใส่ลงไปแทนเลยนะครับ แค่นี้เองนะครับ แล้วก็ปลายตรงนี้ก็เลย เชื่อมด้วยนะครับ เพราะว่ามันแตก นะครับ แล้วก็เอาน็อตล็อกเอาไว้ นะครับ ส่วนตรงนี้ก็ นะครับ ตรงนี้ ก็มีรูนะครับ ฝั่งนี้ไม่มีนะครับ ผมก็มาเจาะรูนะครับ เจาะรูแล้วก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไป นะครับ ก็จะเป็นลักษณะเดียวกัน นะครับ ก็จะแก๊กเหมือนกัน นะครับทำงานเหมือนกันครับสองฝั่ง นะครับ ถ้าใครไม่นั่นก็สามารถย้ายได้อันนี้ปลดฟรีได้ด้วยนะครับเนี่ย ครับ ก็ประมาณนี้ก่อน อันนี้ผมบีบไม่ไหวนะครับ ไม่รู้จะอะไรบีบนะครับพอผ่าเสร็จแล้วใส่เข้าไปมันก็เลยช่างมันไว้อย่างนี้ครับ ประมาณนี้เลย นะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะใช้แผ่นนี้ นะครับ อันนี้ผมเจาะรูแล้วก็สตาร์ทเกลียวเรียบร้อยหมดแล้ว นะครับ แล้วก็จะมายึดติด นะครับ ก็เดี๋ยวมารอดูกันอีกทีนึงครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองทดสอบกันดูครับ อันนี้ผมจะใช้คว่ำหน้าลงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ที่ล็อกอะไรผมก็ย้ายมาอยู่ด้าน อันนี้ต้องเป็นด้านขวานะครับ ก็ลองดูครับ อันนี้ผมผูกเชือกอะไรเรียบร้อยครับ ครับ เรือก็ขึ้นมาอย่างง่ายดาย นะครับ ไม่ต้องยกแล้วครับคราวนี้ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ